ประเดิมวันแรกนะคะวันนี้ครม.สัญจรค่ะมุ่งไปที่ภาคอีสานกับจังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีรายได้ต่ำที่สุดนะคะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูตั้งเป้าแก้ปัญหาความยากจนยาเสพติดแล้วก็ที่ดินทำกินซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้นายกและคณะก็จะเดินทางไปดูพื้นที่เกษตรผสมผสานรวมถึงการมอบที่ดินสปก.100 แปลงให้กับประชาชนค่ะ การที่ปักหมุดแรกหนองบัวลำภูนะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าเพราะเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่ำที่สุดค่ะอยากจะไปเห็นปัญหาด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพยาเสพติดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทำงานหนักขึ้นวันนี้มีหลากหลายวาระเข้าครม.สัญจรค่ะรวมไปถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือแรงงานไทยที่ตกเป็นตัวประกันด้วยและการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นผลจากการประชุมร่วมภาครัฐและเอกชนในพื้นที่5จังหวัดคือหนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ เลย เช่น การขอขยายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหนองคาย ให้ครอบคลุมถึงเขตนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี รวมถึงความพยายามฟื้นโครงการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึง ซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และอดีตสสเลย พวงเพชรชุนละเอียดบอกว่าจะเป็นการขออนุมัติงบประมาณ 28 ล้าน เพื่อสำรวจออกแบบหวังกระตุ้นการท่องเที่ยว แต่ยังไม่ได้ก่อสร้างในทันทีนะคะ
แต่งบที่จะขอเนี่ย ประมาณ 28 ล้านเนี่ยเป็นงบสำรวจและออกแบบนะคะการก่อสร้าง ซึ่งทาง EIA นะคะของกระทรวงทรัพย์เนี่ยจะต้องมีแบบอันนี้เพื่อแนบในการขอในเรื่องของ EIA ด้วย เพราะฉะนั้นทางจังหวัดจะต้องจำเป็นจะต้องออกแบบนี้เพื่อประกอบการพิจารณาของกระทรวงทรัพย์ EIA นะคะหลังจากนี้ก็จะหลังจากอนุมัติแล้วเห็นชอบด้วยแล้วทาง EIA เห็นชอบแล้วก็จะส่งไปที่อปท.ของกระทรวงท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นชี้แจงให้ทราบว่าวันนี้เป็นเรื่อง ของงบในการออกแบบสำรวจการก่อสร้างเพื่อจะแนบในการขอ EIA ของกระทรวงทรัพย์
ส่วนนี้เป็นภาพเมื่อวานที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ดูโครงการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดหนองบัวลำพูโมเดลที่โรงพยาบาลสุวรรณคูหาพร้อมเข้ารับการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพจิตค่ะซึ่งก็พบว่านายกเศรษฐามีความเครียดสูงทำเอานายกเองก็บอกว่ารู้สึกตกใจเหมือนกันนะคะแต่ก็ยอมรับค่ะว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องแบกความหวังของประชาชน 68 ล้านคนไว้มีปัญหามากก็ต้องเครียดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ สำหรับจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นหนึ่งในจังหวัดพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลของ The Active รวบรวมมาจะพบว่าสาเหตุความยากจนหลักๆ มาจากดินไม่ดี น้ำมีปัญหาแม้ว่า 60% จะเป็นพื้นที่เกษตร แต่กลับพบว่ามีเพียง 10% เท่านั้นที่อยู่ในพื้นที่เขตชลประทาน ดินส่วนใหญ่ก็เป็นดินทรายและเค็มไม่ตอบโจทย์การทำเกษตรค่ะ จากข้อมูลสำรวจเมื่อปี 2560 นะคะ ยังพบด้วยค่ะว่าครอบครัวในพื้นที่ภาคอีสานถึง 70% มีปัญหาหนี้สิน เฉลี่ยที่ 180,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งหยิบยืมมาจากหลายแหล่ง ตั้งแต่เพื่อนบ้าน พ่อค้า ธกส. ไปจนถึงญาติ รวมไปถึงขาดแคลนด้านต้นทุนทางการศึกษา ซึ่งเป็นอีกปัจจัยทำให้พวกเขาไม่สามารถก้าวพ้นความยากจนได้ น่าจับตาสำหรับมติครม.วันนี้ค่ะ ว่ามาตรการที่ออกมาจะช่วยแก้ปัญหาความยากจน รวมไปถึงปัญหาหนี้ทั้งในและนอกระบบของจังหวัดหนองบัวลำภู และอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานได้มากน้อยแค่ไหน หลังจากที่นายกรัฐมนตรีประเดิมให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของการประชุมครม.สัญจรนัดแรกในรัฐบาลนี้ค่ะ